คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้ก็กลับมาพบกับ Fortuna Channel และสวัสดีทุกๆคนด้วยจ้า วันนี้น้องอยู่กับค่าย UFAPJ88 นะคะ ในเกมสล็อตที่มีชื่อว่า Ways of the Gillen ค่ะทุกคนก็เป็นทางของกิเลนเนาะ เดี๋ยวเราจะมา feature กันนะคะ bet ที่ 12 ดูซิ feature จะเป็น 900 นะคะทุกคน เดี๋ยว bet ที่ 8 นะคะ feature จะเป็น 600 ค่ะ เริ่มที่ 600 นะคะ เราจะ feature กันนะทุกคน มาแล้วค่ะ scatter 3 ตัวนะคะ เหลืออีก 2 ช่องค่ะ จะได้ scatter เพิ่มไหม เหลืออีกช่องหนึ่ง scatter 4 ตัวค่ะ รอบหมุนฟรีของเราจะเป็นเท่าไหร่เพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะบอกตัวคูณและ รอบหมุนฟรีนะคะ เป็น 7 ค่ะ ตัวคูณเป็น 4 นะคะทุกคน เพิ่มไปจากเดิมนะคะ K King มาแล้วค่ะ ดอกนี้นะคะ โอเคนะคะ เหลืออีก 5 รอบของเราค่ะ K King ค่ะ อุ้ยดอกนี้ค่ะ ใหญ่หน่อยนะคะ 42 ค่ะทุกคน ตัวคูณเป็น 9 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปค่ะ อีก 4 รอบของเรานะจ๊ะ J Jack มาแล้วค่ะทุกคน คูณ 9 เข้าไปนะคะยังไปต่อได้ไหม K King และตัว Y ค่ะ คูณ 13 ดอกนี้นะคะ Y เพิ่ม 3 ตัวอย่างนี้นะคะ มี 10 และตัว Y ค่ะทุกคน โอ้โห อยู่ที่คูณ 21 แล้วนะคะ ตอนนี้ 114 ค่ะ free spin เพิ่มมาอีก 1 ตัวนะคะทุกคน ไปต่อกันเลยกับ K King และ Y นะคะ คูณ 21 เข้าไปค่ะ คูณ 25 กับ K King ค่ะทุกคน ดอกนี้ 80 นะคะ คูณ 29 นะคะ ตอนนี้เป็นรางวัลก้อนโต 214 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคูณ 29 ของเราจะตกอยู่ที่ K King ค่ะทุกคน โอเค รับมา 46 นะคะ Y กับ J Jack คูณ 33 เข้าไปค่ะ ดอกนี้ค่ะ มีลุ้น 10 นะคะ แต่ช่องที่ 3 ไม่มี 10 นะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ free spin เพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ อีก 1 รอบของเราค่ะ อุ้ย และรอบสุดท้ายของเรานะคะ โอเคจ้า เรามารับรางวัลรวมของเรานะคะ อยู่ที่ 431 ค่ะ รับรางวัลกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป feature นะคะ ที่ 900 ค่ะ ไปค่ะ อุ้ย scatter มา 3 ตัวแล้วนะทุกคน scatter 4 ตัวค่ะ ยังไงต่อคะ scatter 5 ตัวค่ะทุกคน โอ้โห ปังมากๆนะคะ ช่องสุดท้าย scatter ยังมา 6 ตัวค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ว่าเรามี free spin เพิ่มกับตัวคูณเพิ่มเท่าไหร่ อุ้ยนะคะ เป็น free spin หมดเลยค่ะทุกคน 17 ตัวค่ะ 17 รอบนะคะ รอบแรกของเรานะคะ ตัวคูณยังเท่าเดิมนะคะทุกคน อุ้ย Y และ J Jack ค่ะ ดอกนี้นะคะ คูณ 2 เพิ่มเข้าไปนะคะทุกคน ไปต่อกันเลยจ้า อีก 13 รอบของเรา ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆเนอะ Q Queen และ Y ค่ะ ทุกคน คูณ 3 เข้าไปแล้วจ้าตอนนี้นะคะ มาแล้วค่ะ ดอกนี้คูณ 3 เข้าไปค่ะ ยังไปได้ต่อกับ 10 นะคะ คูณ 4 เข้าไปค่ะ คูณ 5 ยังไปได้ต่อกับผักและ Q Queen ค่ะทุกคน คูณ 6 ยังไปได้ต่อกับ A N มดค่ะ สวยพี่สวยนะคะ K King ว่ายังไง อู้ยเกือบไปนะคะ เพราะเรามี Y รออยู่ 3 ตัวนะทุกคน อีก 10 รอบของเราจ้า อุ้ยนะคะ รอค่ะ รอนะคะ ยังไม่มานะคะ อีก 8 รอบของเราค่ะ อุ้ยมาแล้วจ้าพี่จ๋า เหรียญพวงเหรียญนะคะ อุ้ยผักดอกนี้ค่ะ คูณ 8 เข้าไปนะคะ อุ้ยกำไรล้นแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เป็นรางวัลก้อนโตนะคะ สำหรับดอกนี้นะคะ เจอผักไปทีนะคะทุกคน เป็นรางวัล super mega 1,778 ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับอีก 6 รอบที่เหลือของเรา K King มาแล้วค่ะ คูณ 9 เข้าไปนะคะ เป็น 21 ค่ะทุกคน ยังไปได้ต่อไหม โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ 10 แล้วนะทุกคน พวงเหรียญค่ะ แล้ว Y ค่ะ รับไป 36 นะคะ คูณ 11 นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหมุนต่อกันเลยจ้า อีก 3 รอบที่เหลือของเรานะคะ K King มาแล้วค่ะ คูณ 11 เข้าไปนะคะ J Jack อุ้ยมาจริงๆด้วยนะคะ คูณ 12 เข้าไปค่ะ K King ค่ะ ยังคูณ 13 ค่ะ ดอกนี้นะคะ เหรียญพวงเหรียญว่าไง โอ้โห เกือบไปนะคะ 110 ค่ะทุกคน อีก 2 รอบของเราจ้า ไปนะคะ อีก 1 รอบของเราค่ะ โอเคนะคะ รอบสุดท้ายของเรายังมาไหม สักนิดสักหน่อยยังได้ free spin เพิ่มมาค่ะทุกคน น่ารักมากเลยจ้าคิวคิวนะคะ คิวเลนกิเลนของเรานะคะเดี๋ยวเรามารับรางวัลรวม 2,077 รับรางวัลกันไปเลยจ้า โอ้โห เรา free spin ไปที่ 900 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บวกรัวๆแล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งช่อง Fortuna นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ